ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่สี่ขึ้นสิบสี่ค่ำ โอเค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ปีเถาะนะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะครับ เอ่อ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยามนะครับ ดูดวงชะตาเสริมดวงชะตาต่างๆ เรียกทรัพย์ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ มาพูดถึงผู้ที่ฝันนะสำหรับความฝันในขึ้นสิบห้า ขึ้นสิบสี่ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงนะ แต่ต้องคอยไปอีกนานเลย เออ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ นะ โอเค อันนี้ ก็นะ สถานการณ์ดวงชะตาดวงดาว สิบสองราศี เอ่อ อาจารย์ก็ได้ทำไปแล้ว สำหรับเฉพาะนะ ดาวดวงเดียว <laughs> พูดถึงดาวดวงเดียวก็คือพูดถึงดาวราหูนะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ ไประมัดระวังตัวนะครับ ไปดูตามที่บอก นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ถึงแม้ว่าราหูเนี่ย จะอยู่ในภพที่เสีย อาริมรณะวินาศ ต่อให้เหตุเพศภัยมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นต่อสิ่งต่างๆได้ เออ ภัยอันตรายหรือในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือในเรื่องของคดีความเนี่ย มันก็จะ พัดพากหายไปได้ เออ ถ้าคุณเป็นคนดีอะนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงๆเลย เออ นู่นนี่นะก็ระวังการถูกชักชวนหลอก สารพัดจะหลอก ทั้งคอเซ็นเตอร์โทรมานู่นนี่นั่น ชอบโทรมายังกลางคืนเนี่ย <laughs> ตีสามตีสี่โทรมาเลย หลับอยู่นะ เออ คนมันนอนอยู่ใครจะมาใครจะมารับโทรศัพท์นะ <coughs> แล้วก็อีกอย่าง มีคนถามเรื่องดวงชะตาสำหรับคนดวงตกเนี่ย อาจารย์ก็บอกไปแล้ว เมื่อเดือนอะไรนะ กรกฎาใช่ไหม หรือสิงหา คนดวงตกเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังอย่าไปทำอะไรมากมายเลย เออ คุณทำด้วยตัวเองไม่ได้ และถ้าคนดวงดี คนดีก็ดีใจหาย ดีเต็มที่ นะ แล้วระหว่างคนดวงดีกับคนดวงตก ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ใครได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากันนะ ใครได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้ามาอยู่คนดวงดีเนี่ยนะ คนดวงตกก็จะได้โอกาส ผลพลอยได้ อ่า แล้วใครที่เสียเปรียบก็คนดวงดีไง มันหน่วงหน่วง <laughs> แล้วจะมีอุปสรรค นู่นนี่นั่น แล้วถ้าคนดวงดีกับคนดวงไม่ดีเป็นสามีภรรยากันอ่ะ เออ มันก็ยิ่งมีแบบปัญหาอุปสรรคถูกไหม แล้วทะเลาะกันเรื่องชู้สาวอีก ฟ้องร้องคดีความตอนนี้อยู่นี่ เนี่ยมันชัดเจนมาก เพราะอาจารย์มีหลักสถิติอยู่ มี มีตัวตนชัดเจนครับ เออ อ้างอิงได้แต่พูดไม่ได้ว่าใครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมัน มันก็เป็นอุปสรรคนะ ทางที่ดีก็คือห่างห่างห่างกัน แยกกันหน่อยก็ยังดีนะ อย่างน้อยๆก็แยกเตียงนอน ผู้ชายก็ไปนอนที่โซฟาหน่อย ผู้หญิงก็นอนบนเตียงก็โอเค เออ ประคับประคองให้มันผ่านพ้นในเรื่องของในช่วงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ นะ หรือเป็นพินทุบาทเกณฑ์ตามดวงชะตาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอยู่นะ ในช่วงนี้ก็ต้องอดทน นะ เพราะดวงคนมันดวงตกอ่ะ มันก็ดึงอ่ะ เออ ก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะ การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเป็นการเสริมนะ เป็นการเสริมสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ไอ้สิ่งที่มองที่สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยนะมันเห็นอยู่แล้ว นู่นนี่นั่นคุณสามารถป้องกันแก้ไขทำนู่นทำนี่ได้ แต่สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันอันตรายนะ เออ มันอันตรายมันอาจจะเป็นอุปสรรคต่างๆ ถ้าคุณสวดมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไปสลายเคราะห์ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ เออ ต้องใช้คำนี้นะ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำเสร็จปุ๊บหายขาดกันสิ้น ไม่มีอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ขนาด พระพระเกจิอาจารย์ยังบำเพ็ญนั่งบำเพ็ญภาวนาตั้งนานหลายปีนะ ไม่ใช่ว่ามาบำเพ็ญเสร็จปุ๊บ สำเร็จอรหันต์เลยมันไม่มีหรอก นะเหมือนกับเวรกรรมเนี่ยตามมากี่ภพกี่ชาติเนี่ย แล้วคุณจะเห็นน่ะเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันคุกรุ่น มากมายนู่นนี่นั่น นะมันไม่รู้จะจับตรงนู้นตรงนี้อะไรก็สุดแท้แต่ นะขั้วรัฐบาล พอมองข้างหน้าเนี่ยบอกได้เลยเนี่ยไม่ว่าใครเป็นเนี่ย เออ ใครจะโดน ใครจะโดนเวรกรรม นะก่อนเนี่ยยังไม่รู้เลย <laughs> คือไม่ว่ารัฐบาลรัฐบาลไหนเป็นนะโดนอ่ะ เออคือถ้าสมมติเพื่อไทยมาก็เอ๊ะมันมีทำแม่งทำแม่งอยู่ จะเข้าอีหลอบเดิมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อาจารย์ได้พยากรณ์ไว้ในเดือนเดือนเมษายนเนี่ยให้คุณไปดูได้เลย มันจะคล้ายๆกับปีสี่เก้า มันจะเกิดเหตุแบบนั้นอีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดเหตุซ้ำรอยนะ ปีสี่เก้าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เออต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะทั้งสิบสองราศี นะครับ โอเคอันนี้ มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุรวย เอ่อ ได้เซียมซีใบที่แปดสิบเอ็ดนะครับโชคชะตาได้ในช่วงนี้เนี่ยสรรพสิ่งล้วนสดใสซับซ่า นะเป็นช่วงเวลาที่ดี นะครับเออมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอคิดทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะสำเร็จดั่งใจหมาย ดีมากเลยในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ในเรื่องของ ความรักของคุณในช่วงนี้ก็เบ่งบานเบ่งบานโลกทั้งใบเป็นสีชมพูมีความสุขนะสุขอารมณ์หมายดี ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ นะครับลุล่วงราบรื่นดีๆ นะในเรื่องของ การสมัครงานท่านมีโอกาสได้งานทำนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยนะ ต่อมาในเรื่องของคะแนนสอบของคุณก็ถือว่าได้คะแนนสอบที่ดีเยี่ยม นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ในเวลานี้จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเออและอีกไม่นานเนี่ยคุณก็จะหายเป็นปกติถ้าคุณไม่ปกตินะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร โรคทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรค ไข้หวัดเออโรคไข้หวัดก็ต้องระมัดระวังนะ ภูมิแพ้เงี้ยของอาจารย์เป็นอยู่แล้วโรคประจำตัวภูมิแพ้ เป็นมาเป็นชาติแล้ว <laughs> ภูมิแพ้ความสวย อ่าพอเห็นคนสวยไม่ได้จะฟุดฟัดฟุดฟัด ฮะน้ำหูน้ำตาไหล <laughs> เออนะ สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ด ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ประจำในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เอ่อ ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับ สีที่ควรเว้นประจำในวันนี้ให้เว้นสีฟ้า ฟ้าไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดง สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีดำเป็นต้นนะ และสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้นะครับ ก็คือสีเขียวนะ สีเขียวดีที่สุดรองลงมาก็ม่วงก็ได้นะ อัญมณีก็คือที่เสริมดวงชะตาก็ประเภทหยกหรือมรกตได้นะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยถือว่าเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับนะ มาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันอาทิตย์เนี้ยนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นี้ถือว่าจะชนะศัตรูนะครับ สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรู ทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับนะ ต่อมาเลยมาพูดถึงดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับนะสำหรับคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน แปด วันนะครับ ประจำในวันอาทิตย์เนี้ยดวงชะตาของแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าวันนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวันนะครับ คนเกิดวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาในระยะนี้ไม่ดี เงินจะขาดมือนะครับ มีหนี้สินนะ มีเรื่องผิดหวังในด้านความรักตลอด ถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ก็ไม่ดีเท่าที่ควร ในเรื่องของการปรุงเสริมเติมแต่งต่างๆ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้าง และมักจะมีการติฉินนินทาในเรื่องราวต่างๆอีกด้วยนะครับนะ และในวันนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับนะ ดวงชะตาต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ ก็ถือว่าในวันนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นสีประจำวันนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสาร การพูดคุย หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา ธุรกรรมจะทำรายได้สิ่งที่ดีๆ หรือนำโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ ในวันนี้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะ เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ เอ่ อจะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับนะขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับถือว่าคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริงนะครับถ้าเกลียดใครแล้วก็จะเกลียดจริงด้วยเช่นกันนะครับนะดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับ แล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ ในวันนี้นะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์นะดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีลักษณะแข็งแกร่งคล้ายผู้ชายนะครับโดยจะมีผิวพรรณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างท้วมนิดๆนะครับผิวสองสีให้ความเกรงใจศรัทธาและยกย่องเจ้าชะตามากขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญนำพาวาสนาส่งและดวงชะตาบางคนเนี่ยก็มักเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมานะครับก็ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับหลักฐานความมั่นคงจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีที่ดินหรือบ้านซึ่งเป็นที่เก่าใหญ่โตนะครับและที่ดินหรือบ้านนั้นเนี่ยมักจะมีเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะครับและเจ้าที่เนี่ยก็มักจะหวงของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้คุณทำให้ดีนะเออพยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยจะเป็นผลดีในดวงชะตา มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาในด้านของโชคลาภหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษาหาความรู้หรือวิชาการต่างๆการเรียนการสอบการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังไว้นักเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งใจนะครับในการศึกษาเรียนรู้และทำให้ดีที่สุดนะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าอันธพาลหรือกลุ่มที่ศรัทธาให้ความนับถือเจ้าชะตาหรือการทรงเจ้าเกาผีตลอดในเรื่องของพุทธศาสตร์โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ต่างๆนะครับร่างทรงใช้การช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งจะช่วยแก้เคล็ดให้ในเรื่องต่างๆนะครับ มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ต่อกันเลยนะครับเอ่อวันที่สามสิบวันเนี้ยก็เหลือราวดาวราหูยังเสียอยู่นะ เออราหูติดพิษมากอยู่นี่ไง มันถึงได้ติดลมไง ตั้งรัฐบาลไม่ได้สักทีนึง ราหูก็เป็นนักการเมืองผู้มีอำนาจ เออผับเธคบ่อนบาร์เนี่ยอำนาจต่างๆเนี่ย นะการเมืองเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคือถ้ามัน ถ้ามันจะราบรื่นถ้ามันจะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมันต้อง นู่นน่ะไปปลายสิงหาไปนะ เออไปปลายสิงหาไปนะ ก็ต้องระมัดระวังนะ แหมไม่อยากจะพูดเลยนะ เออตามดวงชะตาต้องบอกแบบนี้พูดตามดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มันมีข่าวในเรื่องของการยุบพรรคใช่ไหม เออคุณจำได้ไหมตอนสมัย อนาคตใหม่คุณธนาธรคุณธนาธรน่ะ พอตัดสินเสร็จปุ๊บนะแล้วก็ยุบพรรคใช่ไหมข้อหายุบพรรคตอนนั้นที่ที่ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญน่ะ อ่าอะไรนะ ตอนนั้นเรื่องเงินกู้เออเงินกู้พรรคอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมโดนเออแต่พอมาทีนี้ เล่นในนี่เลย <laughs> ของก้าวไกลเขาเล่นเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยล้มล้างโอ้โหโทษ เล่นตาโทษสูงเลยแหม คือมาใจเย็นๆมันขนาดนั้นหรอก เอออาจารย์ก็ไปฟังคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย พูดอ่ะ ก็แบบเออก็โอเคเขาบอกว่าสามารถสามารถแก้กฎหมายได้นู่นนี่นั่นโดยไม่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยถือว่าถือว่าไม่ผิดนะ แต่ไม่รู้นะ <laughs> บอกจะมองโลกสวยหรือมองโลกในแง่ดีนะ คือถ้ามันเป็นแบบ ความยุติธรรมหรือความเป็นแบบ ความจริงเนี่ย นะ มันก็ ไม่มีการยุบพรรคไทยรักไทยมาตั้งแต่อดีตหรอก เออถ้ามันเป็นแบบโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยความถูกต้องยุติธรรมเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็ต้องไม่มียุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคอนาคตใหม่มันต้องไม่มีใช่ไหม <laughs> แต่นี่ก็ทำใจไปนะเชื่อเลยว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ เขาก็เตรียมความพร้อมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปใช่ไหม เออเขาคงรู้อยู่ อาจจะมีการยุบพรรคเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะมากกว่านี้สิ เผลอๆมันจะลามเนี่ยไปยุบแปดพรรคอ่ะ <laughs> ไอ้เนี่ยจะดูจากดวงต้องบอกจากดวงชะตานะ หลังตุลาไปเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง เออในดวงชะตาเนี่ยอย่าประมาทนะ คุณคิดดูสิ ถ้ายุบทั้งแปดพรรคเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันจะวุ่นวายสักขนาดไหนถูกปะเออก็ต้องระมัดระวังไง ระวังฟืนไฟ จะตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านให้เรียบร้อยนะแหมเดี๋ยวไฟทางนู้นนะตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านนะ โอเคแม่มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษดวงชะตาคุณเนี่ยดาวกัมมะอยู่ลาภะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานดี นะครับโชคลาภวันนี้ก็ดีกับคุณ และอะไรความรักไม่ค่อยดี จะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า นะครับการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวพระราหูคุณเนี่ยยังอยู่ที่ ภพวินาศ นะครับก็ให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องฟังหูไว้หู นะหลายคนก็โดนมาแล้ว อย่างที่บอกซื้อทุเรียนได้ก้อนหิน <laughs> เออมัน คนเรามันจะหลอกมันก็จริงๆเลยนะ หนักเห็นหนักๆนึกว่าทุเรียนที่ไหนได้ก้อนหินมันกล้ามากซะขนาดนั้นเลยนะ เออลูกศิษย์จางก็โดนนะ <laughs> นะเพราะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยในดวงชะตาดาวพุธก็อยู่พันธุการเงินดีมีโชคลาภความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอ่าทรัพย์สินจะเสียหายด้วย ต่อมา ชาวราศีเมถุนดวงชะตาคุณด้านการงานต้องขยันอดทนจะประสบความสำเร็จ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับคู่ครองจะนำโชคลาภมาให้นะ เออ เหียจุ้ยคอแห้ง มีจะพูดพูดแล้วเสียงมันหายไปนะแต่แล้วก็เรื่องอะไรอีก ให้ระวังในเรื่องการเข้าสังคมโซเชียล ไม่ค่อยดีในวันนี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎถือว่าดวงชะตาคุณจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จ ดาวการเงินวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามาพอมีมาก็จะมีรายจ่ายรออยู่เลยในดวงชะตาของคุณส่วนความรักก็ประคับประคองไปดีที่สุด นะครับให้ตรวจสอบทรัพย์สินให้ดีนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์มีคนติฉินนินทาคุณ ใครนินทาราศีสิงห์ก็เพื่อนคุณนั่นแหละ ไม่ว่าใครอะ <laughs> ในแวดวงสายงานของคุณน่ะ เออในดวงชะตาเนี่ยต้องระมัดระวัง ในเรื่องของ การเงินเนี่ยถือว่า วันนี้ก็จะมีเงินเข้ามานะเออมีทั้งดีและไม่ดี ในดวงชะตาเสาเล็งคุณก็จะเป็นภาระความรับผิดชอบ นะครับก็อาจจะมีอุปสรรคนะถ้าคุณอดทนได้ก็ผ่านประสบความสำเร็จ ต่อมา <coughs> ชาวราศี กันชาวลัคนาราศีกันดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยกรรมะก็เป็นวินาศ นะครับการงานก็ต้องระวังความเสียหายใจเย็นๆควรอยู่เบื้องหลังก่อนระวังคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆนะครับแต่แต่งานจะเข้ามาคุณอย่างไม่คาดฝันนะส่วนการเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะครับก็ต้องวางแผนให้ดีแต่ก็ไม่ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ในดวงชะตาคุณ ส่วนด้านความรักไม่ค่อยดีนะครับอารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> ตุล ราศีตุลในเรื่องของงานเนี่ยที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับงานสังคมสาธารณประโยชน์กับคนเยอะๆดีในดวงชะตาดาวการเงินทำธุรกรรมก็จะผ่าน นะครับดวงคุณทั้งจะมีทั้งได้เงินทั้งเสียเงินเป็นธรรมดานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกพิจิกดวงคุณเรื่องงานวันนี้ประสบความสำเร็จดี นะครับในดวงชะตาแต่ก็ต้องเลยระวังในเรื่องของคู่สัญญานิดนึง นะครับดูเอกสารให้ดีนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จไม่ต้องห่วง นะครับระวังในเรื่องของคำพูดต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู <coughs> ธนูดวงชะตาคุณนี้ เนี่ยเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ปุตตะดีนะครับอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะส่วนการเงินมั่นคงประสบความสำเร็จการงานก็ดีดีนะครับเอ่อให้ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้าย นะใส่ร้ายป้ายสี ต่อมาชาวราศีมังกร ชาวมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย ถือว่าอิทธิพลดาวศุกร์ก็อยู่มรณะ ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีมังกรมากนัก แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับเอ่อแล้วก็ในเรื่องของบริวารก็ต้องดูให้ดีนะในด้านของการเงินการทองก็จะมี รายได้เข้ามานะครับถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือด้านการเงินก็จะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศีกุมดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับการติดต่อสื่อสารกับสังคมโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟดีในดวงชะตา นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินดูให้ดีนะแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจอยู่แล้ว ราศีกุมคุณมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเพราะศุกร์เล็งเสาเป็นคู่ศัตรูใหญ่ นะครับยังไงคุณมีปัญหาอยู่แล้วแหละ รายจ่ายการเงินความรักไม่ค่อยดี ในดวงชะตา นะก็ต้องอดทนนะครับ เอ่อต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนดวงชะตาคุณจะได้เงินจากงานต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ นะครับเอ่อถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงราชการก็ต้องระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนด้วยนะ เอ่อแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยก็พยายามคบเพื่อนให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุด ในดวงชะตาของคุณ นะแต่โชคลาภก็จะมีเข้ามาบ้างนะวันนี้ความรักก็ไม่ค่อยดีนะครับระวังคำพูดนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ยหิวข้าวเฉยเลยเออเดี๋ยวนะทำคลิปเสร็จจะไป เจียบปึงนะเออเจียบปึงกินข้าวหน่อย เจียมวยคือข้าวต้มนะ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง นะ <coughs> ชุบใบที่สาม โอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเจ้งหัวซาสีวันชุบก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้า สามถ้วยถือว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์การปรับเข้าปรับความเข้าใจกับบริวารได้ดี นะครับจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามา ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยในช่วงจะมีรายจ่ายเป็นพิเศษนะในเรื่องของความรักมีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูงออกสังคมมีโอกาสได้พบเจอคนรักด้วยนะเออในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองคุณได้ปะ แปดดาบดวงชะตาคุณจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับการงานก็มีแรงกดดันระวังในเรื่องของการค้ำประกันการเงินก็ติดขัดความรักก็จะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่ สามคุณได้ครับสองดาบดวงชะตาดวงคุณในวันนี้มีเกณฑ์ลังเลนะไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่แน่นอน นะครับแต่ถ้าใครรอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่อยู่ก็จะมีการติดต่อเข้ามานะครับด้านการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าเรื่อยๆ นะให้ระวังอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณนะ ในเรื่องของความรักของคุณก็มีแนวโน้มคุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่ดูดีมีเสน่ห์ นะครับเป็นคนอบอุ่นเออนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ